สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำขนมเปี๊ยะกันนะคะ วันนี้เราจะทำเปี๊ยะใหญ่หรือว่าเปี๊ยะไหว้เจ้ากันค่ะ ส่วนผสมจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งว่าวนะคะ น้ำตาลทรายวันนี้พี่ส้มใช้เป็นเบเกอรี่ค่ะ น้ำมันรำข้าวนะคะ คอร์นไซรัปหรือว่าแบะแซค่ะ น้ำเปล่านะคะ กลิ่นวานิลา ไข่แดงเค็มค่ะ ไส้พี่ส้มใช้เป็นไส้สำเร็จรูปนะคะ เราจะใช้ไส้เผือก ไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วเหลืองก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ตราประทับค่ะ พร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราเตรียมทำแป้งชั้นนอกกันก่อนนะคะ แป้งชั้นนอกนะคะ ให้นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่เป็นของแห้งใส่โถไว้เลยนะคะ จากนั้นส่วนผสมของเหลวค่ะ ก็ใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ
เตรียมตัวนวดแป้งนะคะ หากใครมีเครื่องนวดนะคะ ให้ใช้หัวตีตะขอได้เลยนะคะ หากใครจะนวดมือก็ได้นะคะ เราจะนวดแป้งนะคะ ความเร็วต่ำพอเข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะให้เราเติมของเหลวทั้งหมดนะคะ ที่เราชั่งไว้ค่ะลงไปเลย นวดต่อนะคะ จนส่วนผสมเนียนค่ะ ความเร็วปานกลางนะคะ ส่วนผสมแป้งเนียนดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็พอเลยนะคะ ไม่ต้องตีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งส่วนนี้ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่า สามสิบ นาทีค่ะ หาพลาสติกมาคลุมเขาด้วยนะคะ กันแป้งแห้ง เตรียมทำแป้งชั้นในกันนะคะ แป้งชั้นในนะคะ ประกอบด้วยแป้งว่าวนะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราทำให้เขาเป็นบ่อหรือว่าเป็นหลุมตรงกลางแบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นค่อยๆใส่ของเหลวนะคะ ลงไปในบ่อ ค่อยๆนวดให้เขาเข้ากัน
ส่วนผสมหมดฝุ่นแล้วนะคะ เราใช้มือค่อยๆดันเขาแบบนี้นะคะ เพื่อให้แป้งเกาะตัวกันดีนะคะ
ได้ประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งเข้าไว้ สามสิบ นาทีเช่นกันค่ะ มาชั่งไส้ขนมกันนะคะ ไส้ขนมเลือกไส้ตามใจชอบเลยค่ะ พี่ส้มจะชั่งประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กรัมนะคะ เมื่อชั่งเรียบร้อยแล้วให้เราปั้นเขาเป็นก้อนกลมๆเตรียมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะทำกระดาษสำหรับแปะก้นขนมกันนะคะ พี่ส้มใช้เป็นกระดาษไขนะคะ ขนาด สี่คูณสี่ นิ้วค่ะ หลังจากเราพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมแบ่งแป้งกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานวดแป้งก่อนนะคะ อันนี้คือแป้งชั้นนอกนะคะ พยายามนวดนวดเขาเพื่อให้แป้งมันคลายตัวก่อน จากนั้นนะคะ พี่ส้มจะแบ่งแป้งค่ะ เป็นห้าส่วนเท่าๆกันนะคะ แนะนำให้ชั่งน้ำหนักแล้วก็หารด้วยห้าก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายนะคะ จากนั้นเราทำการคลึงแป้งอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เขาเนียนค่ะ แล้วก็พักเอาไว้นะคะ ในกล่องหาฝาปิดให้เรียบร้อยนะคะ แป้งชั้นในแล้วก็นำมาแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกันนะคะ จากนั้นนำแป้งชั้นนอกนะคะ มาห่อด้วยแป้งชั้นในค่ะ เอาด้านก้นมันขึ้นนะคะ กดให้เขาแบนนิดนึง จากนั้นวางแป้งชั้นในลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆห่อเขานะคะ ให้แน่นเลย หลังจากที่ห่อเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เราเก็บใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ เราจะพักเขาไว้อีกนะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เราพักเขาครบเวลาแล้วเราจะมารีดแป้งกันนะคะ เอาด้านก้นเขาขึ้นค่ะ เราจะรีดแป้งจากตรงกลางนะคะ ไปด้านบนลงข้างล่าง จากนั้นเราพับทบสามค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ แล้วรีดจากข้างบนลงข้างล่างพับทบสามเช่นเดิมนะคะ ความยาวของแป้งค่ะ จะยาวประมาณ หกถึงแปด นิ้วนะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนหมด เราจะพักแป้งประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ จากนั้นเตรียมวอร์มเตาเลยค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนไฟล่างค่ะ ไม่เปิดพัดลม อบไข่เค็มนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อบ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ จากนั้นนำไข่เค็มนะคะ มาวางในไส้ที่เราห่อไว้แล้ว ค่อยๆดันไข่เค็มห่อให้แน่นนะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด ไข่เค็มเราใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ จะใส่กี่ฟองก็ได้นะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วเราจะมารีดแป้งเพื่อใส่ไส้กันค่ะ พี่ส้มจะรีดบนล่างซ้ายขวา จากนั้นทะแยงมุมทั้งสี่ด้านนะคะ นำไส้ที่เราห่อไข่เค็มไว้แล้ววางลงไปค่ะ ค่อยๆห่อเก็บมุมทั้งสี่มุม แล้วก็เก็บก้นขนมให้แน่นเลยนะคะ กดรอยต่อของเขาให้สนิทอย่าให้ไส้เขาทะลักออกมานะคะ แล้วก็วางกระดาษไขที่เราตัดเอาไว้แล้วค่ะ แปะเขาที่ก้นอีกทีนึง จัดทรงขนมให้สวยงามนะคะ เราจะวางขนมไว้บนถาดที่ปูด้วยแผ่นรองอบค่ะ สำหรับการประทับหน้านะคะ เราใช้สีแดงนะคะ เทลงไปในจานก่อน จากนั้นนำทิชชู่ สามถึงสี่ แผ่นค่ะ วางทับลงไปอีกทีนึง แล้วก็ค่อยใส่สีแดงเพิ่มลงไปนะคะ นำตาประทับค่ะ มาจุ่มในสีนะคะ แล้วค่อยๆกดโยกเขาเบาๆบนหน้าขนมให้แน่นนะคะ เราจะรอจนเขาแห้ง พี่ส้มจะพักประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ เตรียมไข่แดงสำหรับทาหน้าขนมค่ะ พี่ส้มใช้ไข่แดงสองฟองนะคะ น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็สีเหลืองไข่นะคะ อีกเล็กน้อยคนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากผ่านไปประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาเช็คดูนะคะว่าหน้าขนมแห้งดีไหม หน้าขนมแห้งดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคว่ำหน้าขนมลง จากนั้นเตรียมนำเข้าอบได้เลยค่ะ รอบแรกเราจะอบเขาประมาณ สิบห้า นาทีก่อนนะคะ ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วเราจะนำขนมออกมาจากเตาค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพักขนมจนกว่าขนมจะอุ่นค่ะ เราถึงจะมาหงายหน้าขนมขึ้นนะคะ หากเราทำขนมตอนที่เขายังร้อนอยู่อะค่ะ หน้าขนมจะลอกนะคะ ต้องระวังด้วย จากนั้นเราเตรียมทาหน้าขนมด้วยไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ พี่ส้มจะทาประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ ทาให้ทั่วทั้งหน้าขนมแล้วก็ด้านข้างขนมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำขนมไปเข้าอบรอบสองนะคะ รอบสองพี่ส้มจะใช้เวลาในการอบประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะ ขนมสุกแล้วเราจะนำเขาออกมาจากเตานะคะ พักขนมจนกว่าเขาจะเย็นสนิทค่ะ ขนมเย็นดีแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมแพ็คใส่กล่องกันนะคะ สำหรับกล่องอะค่ะ พี่ส้มซื้อจากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่แถวบ้านนะคะ หรือใครจะดูจากใน Lazada Shopee ก็มีขายนะคะ อันนี้เป็นขนาด สิบห้า เซนนะคะ ยังไงลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อาจจะยุ่งยากหลายขั้นตอนนิดนึงค่ะ แต่ถ้าหากเราทำได้ค่ะ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกเทศกาลด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ